ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรักของชาวราศีมีนค่ะ ประจำเดือนกรกฎาคม 2567 นะคะ ก็จะเป็นดวงโดยรวมทั้งหมดค่ะ ไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่งนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ ดูได้ทุกสถานะเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนมีคู่ก็ดูได้ค่ะ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวกวางนะคะ สามารถคลิกด้านล่างได้เลย หรือว่าสแกน QR code ตรงนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มดูกันเลยดีกว่าค่ะ มาดูกันนะคะว่าชาวราศีมีนในเดือนนี้เป็นยังไงบ้างค่ะ ขอไพ่ชาวราศีมีนหน่อย มีไพ่9ดาบนะคะ แล้วก็มีแฮงแมนค่ะ ตามด้วย Judgment ค่ะ ตอนนี้หลายๆท่านเนาะยังมีความรู้สึกทุกข์ทนกับความสัมพันธ์อยู่ค่ะ เป็นความสัมพันธ์ครึ่งๆกลางๆ ตัดก็ไม่ได้อะไรแบบนี้ค่ะ หรือว่าบางท่านเนี่ยอาจจะเลิกลากันไปแล้วก็ได้นะคะ แต่ว่ายังคงอยู่ที่เดิม ยังคงรอคอยเขา ยังคงคิดถึงกันนะคะ หรือความสัมพันธ์ที่สำหรับคนมีคู่เนาะ มีปัญหาเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของคุณ แต่คุณเลือกที่จะเพิกเฉย ไม่อยากที่จะแก้มันเนอะ หรือว่าอาจจะไม่อยากที่จะรับรู้เกี่ยวกับปัญหานั้นๆนะคะ แล้วพยายามปล่อยผ่านไปนะคะ คิดว่าเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเอง มาต่อค่ะ เรื่องราวจะเป็นยังไงนะคะ Emperor มาค่ะ Magician มาค่ะ แล้วก็1ไม้ค่ะ คุณกำลังคุยอยู่คนที่ค่อนข้างแพรวๆเลยนะคะ อาจจะเป็นชาวราศีเมษก็ได้ เป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่า แล้วก็ ทำงานข้าราชการอะไรแบบนี้ก็ได้ หรือว่าเป็นเจ้าของกิจการก็ได้ค่ะ เขาคนนี้ค่อนข้างที่จะ เรื่องเยอะนิดนึงนะคะ เรื่องเยอะในเรื่องของตัวเองนะคะ เรื่องเยอะในเรื่องของตัวเอง เอาตัวเองเป็นหลักนะคะ ความต้องการของตัวเองเป็นหลักนะ เมื่อไหร่ที่เขาคิดถึง เขาจะไปหาคุณนะคะ เขาไม่ได้ concern ว่า คุณจะรู้สึกยังไงสักเท่าไหร่ แบบว่าถ้าคุณบอกเขาไปว่าคิดถึงเนี้ย เขาอาจจะแบบเฉยๆ ทั้งที่คุณ คิดถึงคืออยากให้มาหา แต่เขาแบบอิกนอมันนะคะ เขาอาจจะแบบทำเป็นไม่สนใจแบบนี้ค่ะ นะ แล้วเขาก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาก็จะมีคำพูดของเขาอ่ะที่สามารถ ทำให้เรารู้สึกเชื่อ ทำให้เรารู้สึกแบบตายใจขึ้นมาได้นะคะ คนเนี้ยเขาเก่งค่ะนะ เขาเก่ง จริงๆอ่ะมันไม่ใช่แค่เก่งอย่างเดียวรู้ไหมมันคืออะไรรู้ปะ มันคือการที่คุณน่ะหลงเสน่ห์เขาพอหลงเสน่ห์แล้วยังไงเอ่ยก็ ตามนั้นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะมีไพ่9เหรียญขึ้นมานะคะ9เหรียญแล้วตามด้วยอะไรอีกนะคะ มีอัศวินถือไม้ค่ะ คนที่คุณคุยอยู่อาจจะเป็นชาวธาตุไฟก็ได้นะคะเมษสิงห์ธนูค่ะขออีกใบค่ะนะราชาถือไม้ก็ธาตุไฟเช่นเดียวกันนะคะ เนี่ยตัวคุณน่ะไม่ใช่เป็นคนที่ ไก่กานะไม่ใช่ <laughs> ไก่กาอาราเล่นะคือเป็นคนที่มีภาษีคนนึงนะคะเป็นคนที่ มีเสน่ห์มีคนเข้าหาเยอะเนาะนะ ดึงดูดคนที่ค่อนข้างมีไฟอ่ะเข้ามานะคุณอ่ะชอบเล่นกับไฟด้วยแหละ ชอบเล่นกับไฟด้วยนะขอดูต่อนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง ลุคภายนอกของคุณเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้าง independent มากๆนะคะแล้วก็ ดึงดูดหลายๆคนเข้ามา ประมาณนี้ค่ะนะ แล้วก็มีไพ่ The Star ขึ้นมาค่ะ The Sun ค่ะเห็นไหมบอกแล้วตัวคุณค่อนข้างมีออร่าค่ะดึงดูดคนเข้ามา นี่ไพ่บุคคลน่ะขึ้นมาเนี่ยเยอะมากนะคะ นั่นหมายถึงคุณมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม นะคะแล้วก็มีไพ่ขึ้นมาคือเป็นราชาถือเหรียญค่ะนะคุณกำลังคุยอยู่กับคนธาตุดินก็ได้ค่ะธาตุดินมีราศีมังกรราศีพฤษภแล้วก็ราศีกันค่ะ คนเนี้ยก็อาจจะแบบไม่ค่อยพูดตึงๆนะอารมณ์คล้ายๆกับชาว เมษ Emperor ที่เพิ่งเปิดขึ้นมานะคะ เป็นคนตึงๆนะดังนั้น ถ้าเกิดคุณบอกเขาว่าคุณต้องการอะไรเนี่ยเขาก็นิ่งๆค่ะเขาเฉยๆนะดังนั้นอาจจะแบบไม่ต้องไป ซีเรียสมากนะคะบางคนเนี่ยพอเราบอกไปแล้วแล้วเขาไม่สนใจอะไรเนี่ยแล้วคุณก็รู้สึกกังวล นะ มันเป็น character ของเขาอะมันเป็นตัวตนของเขาอะนะบางทีเราอาจจะต้องยอมรับว่าเขาเป็นแบบนี้อะนะคะ มาต่อค่ะ ขอดูไพ่ต่อนะคะมี7เหรียญค่ะ The Moon ค่ะแล้วก็7ไม้ค่ะตัวคุณรู้สึกเหนื่อยค่ะรู้สึกกังวลค่ะ รู้สึกเบื่อกับการต้องรอ7เหรียญ รอแล้วรอเล่า เมื่อไหร่จะมีการสวีทกันเกิดขึ้นสักทีนะคะเมื่อไหร่เธอจะตอบรับความรู้สึกฉันทีอารมณ์แบบนี้รู้สึกแบบ พยายามนะไม่ใช่ว่า ราศีนี้ไม่พยายามนะ พยายามมากๆนะคะที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันดีขึ้น นะเห็นไหมมีไพ่7ไม้7ไม้คือการที่แบบ เราเหนื่อยเราทุ่มเท นะคะที่จะ ทำมันขึ้นมาค่ะเนี่ยเห็นไหมเป็นคนที่แบบถือไม้แล้วก็แบบ กำลังจะปักอะค่ะ แต่มันเป็นอารมณ์ที่ว่า เหมือนปักไปเท่าไหร่แล้ว เขาเรียกว่าอะไรอะเติมเท่าไหร่ก็เติมไม่เต็ม เติมความรักให้เขาเท่าไหร่ก็รู้สึกว่าเติมไม่เต็มนะแต่จริงๆไม่ใช่เลยนะคะคุณน่ะทำดีแล้วคุณเติมเต็มที่แล้วแต่เขาเป็นคนที่นิ่งอะนะ นิ่งนะคะเขาเอาตัวเองเป็นหลักพูดง่ายๆอะประมาณว่าเห็นแก่ตัวแล้วกันเขาเป็นคนที่ นึกถึงความรู้สึกของตัวเองเป็นหลักไม่ได้รู้สึกถึงคุณเท่าไหร่นะคะ กวางขออีก3ใบแล้วกันนะขออีก3ใบเล่าเรื่องราวนะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น6ดาบค่ะบางความสัมพันธ์เนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่ อดทนมาด้วยกันนานแล้ว แต่ก็เหมือนแบบ ไม่ถึงฝั่งสักทีไม่ถึงจุดหมายสักทีไม่เห็นอนาคตสักทีนะคะ แล้วก็ราชินีถือไม้ค่ะแล้วตามด้วยไฮโลแฟนส์ค่ะคุณอาจจะคุยกับคนชาว พฤษภก็ได้ ไพ่เนี่ยมาบ่งบอกเลยค่ะว่าคุณเป็นคนที่เก่งมากๆเลยนะไม่ว่าจะเรื่องของการงานการเงินเนอะ manage ตัวเองค่อนข้างดีค่ะไม่ใช่ว่าไม่ดีดีนะ แต่ด้วยความที่ดันไปเจอคนที่มันแบบ ไม่ค่อยพูดอ่ะ เหมือนคุยกับก้อนหินนะคะ <laughs> เหมือนคุยกับก้อนหินอารมณ์ประมาณนั้นนะคะประมาณนี้นะเนี่ยค่ะคือเรื่องราวของคุณเนอะคุณพยายามที่จะมองไปข้างหน้ามากๆเลยพยายามที่จะไปให้ถึงฝั่งอดทนมามากแล้วนะคะ ฟางคิดว่าเดี๋ยวเรามาดูแนวโน้มกันดีกว่าว่าความสัมพันธ์เนี้ย เมื่ออดทนแล้วเมื่อเราอยู่ตรงนี้แล้วเรารอเขาแล้วเนี่ย เขาจะตอบรับความรู้สึกเราไหมเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะ มาดูต่อเลยใช้ไพ่สำรับเดิมนะคะแล้วก็ที่เหลืออยู่เนาะอ่ะมาดูค่ะว่าแนวโน้มความสัมพันธ์เนี้ยมันจะเป็นยังไงนะคะ ไหนมาดูซิหรือว่าให้ไพ่พูดมาว่าคุณจะต้องทำยังไงดีกว่าให้เขา ให้ความรักเนี้ยมันกลับมาหวานชื่นอีกรอบนะคะมี The Wheel of Fortune ค่ะ Hermit นะคะแล้วก็5ถ้วยค่ะ ไพ่ขึ้นมาค่ะ มันเป็นไพ่ของ Hope เนอะ ความหวัง มันจะมีการเปลี่ยนแปลงค่ะ แต่ว่าไพ่บอกให้เรานิ่งๆให้เราเฉยๆก่อนนะคะอย่าเพิ่งไปอะไรกับมันมากอย่าไปคิดอย่าไปกังวลกับเรื่องที่ผ่านมาถ้าเขาไม่สนใจเราแล้วหรือว่ามันเคยมีปัญหาก่อนหน้านี้แบบช่างมันก่อน นะกลับมาอยู่กับตัวเองก่อนนะคะกลับมาอยู่กับตัวเองหาทาง หาแสงสว่างให้ตัวเองค่ะเนี่ยนี่อันนี้นะคะอันนี้หาแสงสว่างให้ตัวเองหาคำตอบให้ตัวเองว่าตัวเองจะเอาไง อยากจะให้มันเปลี่ยนแปลงไปทางไหนตัวเองเป็นคนลิขิตเองนะอ่ะมาดูค่ะมาดูต่อนะคะว่าขอดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์นะเป็นยังไง1ดาบค่ะ1ดาบ Chariot นะคะคนที่คุณคุยอยู่อาจจะเป็นชาวกรกฎก็ได้คนราศีกันก็ได้นะคะ1ดาบ Chariot 3ดาบ ไพ่ยังคงบอกว่าเนี่ยถ้ามันเจ็บมากเกินไปเนาะถ้ามันรู้สึกเจ็บปวดมากเกินไปถ้ามันฝังใจมากเกินไปหรือบางคนเนี่ยอาจจะมีเรื่องของมือที่3เข้ามาด้วยนะคะถ้ามันเป็นแบบนี้บางทีอาจจะต้องตัดแล้วก็เริ่มต้นใหม่ นะคะอันนี้คือไพ่อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้เนอะแล้วมันก็เป็นคำทำนายโดยรวม ซึ่งคำทำนายอ่ะมันออกมาแล้วอ่ะตัวคุณเท่านั้นนะคะที่ตัดสินใจว่า จะรอหรือจะไปหรือจะเริ่มใหม่อะไรก็แล้วแต่นั่นคือตัวคุณเท่านั้นนะคะนะตัวคุณเท่านั้นที่จะเปลี่ยนแปลงได้นะอันนี้มันเป็นแค่ไพ่และคำทำนายเนาะ ถ้ายังคงอยู่เนี่ยถ้ายังคงเจ็บปวดอยู่อ่ะ สามารถไปกันได้ไหมมันก็ไปกันได้ค่ะแต่มันก็ยังมีความต่างกันอยู่ บางทีเราอาจจะต้องรับความต่างตรงนั้นให้ได้ค่ะ เจ็บไหมก็เจ็บแหละ นะ ไพ่หนึ่งดาบเนี่ยมันถึงเวลาแล้วค่ะถ้าเกิดว่าคุณกำลังยึกยึกยักยักอยู่เนาะว่า เอาไงดีกับความสัมพันธ์นี้ อันนี้มันอาจจะเป็นคำตอบก็ได้ค่ะว่าเราจะต้องจำเป็นจะต้องตัดแล้วก็เริ่มต้นใหม่นะคะ ขอดูเพิ่มเติมค่ะว่าแนวโน้มความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะมี Strength ค่ะตัดกันไม่ขาดค่ะ หนึ่งถ้วยค่ะ แม้คุณจะตัดค่ะแล้วก็8เหรียญแม้คุณจะตัดค่ะ ตัวเขาก็ตามคุณกลับมาค่ะ ยังคงอยู่ในวังเวียน เนี่ยอาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งก็ได้ที่ทำไมคุณไม่ตัดก็ได้ พอเราตัดทีไรเราไปทีไรเขาก็ดึงเรากลับมาทุกทีเขายังคงมองเราเต็มเปี่ยมไปด้วยที่แบบ คุณคือคนที่หนึ่งอ่ะ คุณคือ คนที่ฉันพึ่งพาได้คุณมี อะไรที่ฉันต้องการเยอะอะไรแบบเนี้ย แต่อย่าลืมว่าเวลาสิ่งที่เขาพูดอ่ะมันคือ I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  เนอะ ไม่ได้มีแบบ our และไม่มี we เลยนะคะ ไม่มีคำว่าพวกเราไม่มีเราเลยแต่มีแต่ว่าเขารู้สึกแบบไหนนะ ถ้าถามว่าถ้าคุณจะออกจากความสัมพันธ์นี้ ได้ไหม แล้วจะมีใครใหม่เข้ามาได้ไหมก็มีค่ะไม่ใช่ว่าไม่มีอย่าลืมนะว่าไพ่ออกมาตั้งแต่ตอนแรกแล้วสถานการณ์ความรักของคุณน่ะว่าคุณนั้นเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆมีคนเข้าหาเยอะแยะมากมาย นะคะ ถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์ที่ห่างกันไปแล้วก็มีโอกาสที่จะกลับมาค่ะ มีโอกาสที่กลับมา ต่อนะคะขออีก3ใบ3ใบสุดท้ายแล้วเนาะ3ใบสุดท้ายค่ะเกิดอะไรขึ้นบ้างอัศวินถือดาบค่ะคนคนนั้นอาจจะเป็นชาวธาตุลมค่ะ มิถุนกุมมิถุนตุลแล้วก็7ถ้วยค่ะแล้วก็เลเวอร์ค่ะเห็นไหม ไพ่บอกเลยค่ะแนวโน้มความสัมพันธ์เนี้ย ถ้าคุณแบบไม่ต้องกลัวที่จะเริ่มต้นใหม่เนาะเพราะว่าจะมีคนมาจ่อคิวรอให้คุณเลือกแล้วเลือกได้ตรงสเปคด้วยแล้วเขาจะมาจู่โจมคุณให้หัวใจฟูแบบ ตื่นเต้นอะมันอารมณ์ตื่นเต้นอะเธอพุ่งพรวดมาขนาดนี้นะตื่นเต้นมากๆนะคะ เนี่ยแล้วก็จะมีความรักหวานชื่นอีกครั้งนะคะแนวโน้มในความสัมพันธ์เนี้ยถ้ากวางสรุปเลยนะคะถ้าคนมีปัญหาอยู่อาจจะต้องเงียบ และอยู่กับตัวเองคิดก่อนว่าตัวเองต้องการอะไร นะคะ ถ้าเกิดว่าต้องการที่จะไปต่อเราอาจจะต้องยอมรับว่าตัวเขาอะนิสัยเป็นแบบนี้ นะ ส่วนใครที่แบบครึ่งครึ่งกลางๆไม่เอาละกับคนคุยไม่เอาละ กับแฟนที่ ยื้อมันตั้งนานละ อยากจะเลิก เลิกได้ พูดเหมือนง่ายเนอะหมายถึงไพ่ค่ะไพ่บอกว่าโอเคเลิกได้ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีใครไพ่บอกว่ามี ไม่ต้องกลัวเนอะมีนะคะเราจะมีเขามาให้เลือกนะจ๊ะ อ่ะนี่คือแนวโน้มความสัมพันธ์ของพวกคุณกับเขานะคะแล้วเดี๋ยวเราจะไปส่องความรู้สึกกันดีกว่าเนาะค่ะ มาดูความรู้สึกที่เขามีต่อคุณกันค่ะ กวางลืมบอกอะค่ะว่า ฝากสนับสนุนช่องด้วยนะคะฝากสนับสนุนตัวกวางด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กวางด้วยนะคะส่วนใครอยากดูดวงนะก็สแกน QR code ตรงนี้ได้เลยค่ะหรือว่าจะคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะมีลิงก์แอดไว้เรียบร้อยนะคะ อ่ะมาดูกันนะคะว่าเขาคนนั้นรู้สึกยังไงเนาะ มีไพ่5ดาบค่ะ5ดาบ2ถ้วยก็รู้แหละ ตัวเขาก็รู้แหละว่าตัวคุณยังไงก็คงอยู่ standby อ่ะนะคะเนี่ยจริงๆด้วยนะ <laughs> แล้วก็2เหรียญ เขารู้ว่าตัวคุณนั้นน่ะอยู่เพื่อเขา นะคะ ไม่ว่าคุณจะไปเท่าไหร่ เขารู้ว่าคุณจะต้องวนเวียนกลับมาหาเขาไม่วนเวียนกลับมาก็ต้องคิดถึงเขาแหละ นะ คู่แล้วอ่ะมันไม่แคล้วกันอ่ะอารมณ์ประมาณนั้นเนาะสิ่งที่เขารู้สึกสิ่งที่เขานึกคิดนะคะ เขารู้สึกว่ายังไงคุณก็คู่เขา แต่ว่าการปฏิบัติของเขาเนี่ย ปฏิบัติกับคุณแบบไหนก็คือแบบนั้นนะคะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ห้าดาบ เป็น รู้สึกรัก แต่ทำไงได้ไม่แสดงออกแสดงไม่เป็น ไม่รู้จะทำยังไงเป็นยังไงเป็นแบบนั้น ไม่อยากแก้ไข อ่ะมาต่อนะคะแต่ก็ยังดีเขาก็ยังรักนะเขาก็ยังรักนะชาวราศีมีน มาต่อค่ะเขารู้สึกยังไงเห็นไหม คือ Queen of Cup ออกมาค่ะเราก็ตามด้วย Temperance นะคะแล้วก็ Six of Cup คือ6ถ้วยเนาะ ความรู้สึกที่เขามีให้คุณน่ะมันเปี่ยมล้นมากๆเลยค่ะ มัน เขารู้สึกว่ายังไงคุณก็เป็นคนที่ดีของเขาเสมอ เป็นยาใจให้เขาเสมอ ไม่ว่าเขาจะมีทุกข์ หรือว่าเรื่องร้ายแรงอุปสรรคอะไรในชีวิตอ่ะเขาจะนึกถึงคุณตลอด นะคะเขาจะนึกถึงคุณตลอด เขาจะพยายามมาหาคุณตลอด มีปัญหาเมื่อไหร่มาเมื่อนั้นนะคะ เพราะเขารู้สึกว่าคุณนั้นค่อนข้างเก่งค่ะ เป็นที่พึ่งของเขาได้ สามารถให้คำปรึกษาเขาได้ค่ะ นะ ไม่ว่ายังไงห่างไกลกันแค่ไหนก็พยายามที่จะ มาจ้า จะมา ส่วนใครที่อยู่ห่างๆกันไปแล้วนะคะ เขาคิดถึงคุณนะ เขาคิดถึงคุณ มีไพ่6ถ้วยขึ้นมา Temperance ขึ้นมา เขาคิดถึงคุณค่ะ แล้วเขาก็อยากที่จะมาหาคุณมากๆ อยากจะติดต่อกับคุณมากๆ นะ อ่ะ ขอดูต่อค่ะว่า เขารู้สึกยังไงนะคะ The World ค่ะ คุณคือโลกทั้งใบของเขาค่ะ แล้วก็10ถ้วยค่ะ เมื่อกี้เจอแนวโน้มดูจี๊ดจี๊ดนิดนึงเนาะ ใครที่แบบว่าดูจนจบคลิปนะ กวางยินดีด้วยนะคะ จะบอกว่าความรู้สึกของเขาที่มีให้คุณแน่นอนเขารักคุณค่ะ เขามองคุณอบอุ่น กวางไม่รู้จะใช้คำมันไหนมาบรรยายอีก เพราะบรรยายไปหมดแล้วว่าตัวคุณนั้น เป็นที่พึ่งของเขาเสมอเนาะ มีไพ่ The World ค่ะ 10ถ้วยค่ะ ตามด้วย3ถ้วยค่ะ นะ เขาอยากที่จะ มีชีวิตร่วมกับคุณนะคะ อยากอยู่ใกล้ๆนะคะ ใครที่แบบ กำลังที่จะมุ่งจะมั่นกันจะแต่งงานกันนะคะ มีโอกาสที่จะลงเอยกันนะ มีโอกาสที่จะลงเอยแต่งงานกันนะคะ อันนี้คือมีแบบมีพิธีแต่งงานเนาะ มีพิธีแต่งงาน 3ถ้วยนี่คือ wedding นะคะ แต่ถ้าเกิดมีไพ่ The World ไพ่เดียวเนี่ย ก็อาจจะแบบอยู่ด้วยกันเลยนะคะ แต่เนี่ยมันมีอันนี้ด้วย ก็อาจจะมีพิธีเล็กๆน้อยๆก็ได้ หรือว่าอาจจะใหญ่ไปเลยก็ได้นะคะ อันนี้คือความรู้สึกของเขาที่เขามีให้คุณเนาะ ยังไงคุณก็คือครอบครัวของเขาอะค่ะ นะ อ่ะ ก็คือจบไปแล้วค่ะ สำหรับชาวราศีมีนค่ะ ฝากกด Subscribe กวางด้วยนะคะ ส่วนใครอยากดูดวงส่วนตัว ถ้าไม่สะดวกคุย ถ้ารู้สึกว่าเขินๆ ไม่รู้จะคุยอะไรนะคะ ก็สามารถ ขอดูดวงแบบพิมพ์ได้นะคะ ส่วนใครที่แบบว่าอัดอั้นตันใจ อยากจะพูด อยากจะคุยนะคะ นะ หรือว่าอาจจะไม่รู้ว่าการตั้งคำถามยังไง ก็สามารถเลือกดูดวงแบบโทรได้นะคะ ก็แอดไลน์กันไป กวางจะมีเมนูขึ้นให้เนาะ แล้วก็จิ้มไปเลยได้ จิ้มไปได้เลยค่ะ วันนี้กวางขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ